พี่ เพิ่งเริ่มเลี้ยง ทำไมถึงจะขาย
พอดี โจกทำธุรกิจหน่อย
อ๋ออาจจะต้องการใช้เงิน
ทำธุรกิจหน่อย
ครับผมครับผมคือต้องการใช้เงินเห็นบอกว่าขายเท่าทุนเลย
ขายเท่าทุน
โอ้โหพี่น้องหาไหนไม่ได้นะครับวัวนอกนำเข้าราคานี้ นะฮะวัวนอกนำเข้าราคานี้ ผม คิดว่านะถ้ามาดูตัวจริงนะเนี่ยถ้าชอบจริงๆเนี่ยพี่เขาคง ต้องช่วยค่าน้ำมูกน้ำมันบ้างล่ะครับนะ สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมา ซื้อวัวนะครับ เป็นวัวนำเข้า นะครับพี่น้องครับเป็นวัวนำเข้าวัวนอกนำเข้านะครับ สาย HK นี่ฮะ พี่น้องครับ ตัวนี้ เป็นเพศเมีย นะครับนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มกันก่อน นี่ฮะยืนอยู่ตรงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึง
ขอผมเต๋ครับ
ครับผมพี่ตีเนาะ
อ่าฮะ
ครับผม พิกัดฟาร์มอยู่ตรงไหนครับ
ขออยู่บ้านฉาง จังหวัดระยอง
ครับผม ครับผมอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเบอร์โทรติดต่อ
ระยอง
ครับ
0806350015
ครับผม ภายใต้ชื่อฟาร์มอะไรครับที่นี่
อ๋อยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยยังไม่ตั้งเป็นฟาร์มเลย
อ๋อ ยังไม่ทันตั้งเป็นฟาร์ม
อ่าฮะเพิ่งเลี้ยง
เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับนะเพิ่งเริ่มเลี้ยงแต่ว่า ซื้อวัวไม่ธรรมดาเลยพี่น้องวันนี้เปิดกี่ตัวครับ
เปิดไว้2ตัวครับ
2ตัว1
ตัว HK 975 ตัวเปิดไว้ที่
ครับผม
400,000
อ๋อคือตัวนี้
อ่าฮะ
สีแดง ครับผม เป็น HK นะครับนะ เป็นวัวนำเข้านะครับเนาะ
นำเข้า SG ห้วยแถลง
ครับผมจาก SG ห้วยแถลงในตัวนี้ อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเกือบ2 ขวบแล้วครับ
อายุเกือบ2 ขวบ
เป็นสัตว์มันรอบแล้ว
เป็นสัตว์รอบหนึ่งแล้วผสมหรือยัง
ยังไม่สม
ยังไม่ผสม อายุประมาณ จะ2 ปีแล้ว นะฮะวัว ผิดกลิ่นผมนะพี่น้องนะปกติแล้ว ถ้าเล่นกับลูกน้องในฟาร์มเนี่ยเฮียพี่เขาบอกว่าเชื่องมาก แต่ วัวเจอผมแล้วพอดีผมฉีดน้ำหอมมาด้วยวันนี้วัวก็เลย ตื่นหน่อย นะฮะ ตัวนี้ ไม่ท้อง เป็นสัตว์แล้วพี่น้องจุดเด่น คือความสูง นะครับจุดเด่นคือความสูงลำตัวยาว นะฮะ เป็นวัวนอกนำเข้ามีใบ
ไฟเพชร
เพชรมี
บี
ครับผมแต่ว่าใบเพชรอยู่ที่บ้านนะฮะ ถ้า อยากจะดูโทรมาขอดูได้ ถ้าอยากจะเห็นตัวจริงมาดูได้ที่ฟาร์มนะครับ นะฮะ ราคา 400,000 บาทถ้วน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ต่อรองได้ไหมครับ
ค่อยมาดูตัวจริงก่อนค่อยมาคุยกันครับ
มาดูตัวจริงก่อนค่อยมาคุยกัน แต่ผมบอกเลยครับพี่น้องครับวัวตัวนี้ รูปร่างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับโครงสร้างไม่ธรรมดานะฮะดูหน้าครับ นี่ฮะ หน้าสวยมากๆพี่น้องหน้าสวยสดเลยทีเดียวแต่วัวค่อนข้างจะตื่นผมนิดนึงเนี่ยฮะ วัวค่อนข้างจะตื่นนิดนึง ราคา 400,000 บาท นะฮะ พี่ เพิ่งเริ่มเลี้ยง ทำไมถึงจะขาย
พอดี โจกทำธุรกิจหน่อย
อ๋ออาจจะต้องการใช้เงิน
ทำธุรกิจหน่อย
ครับผมครับผมคือต้องการใช้เงินเห็นบอกว่าขายเท่าทุนเลย
ขายเท่าทุน
โอ้โหพี่น้องหาไหนไม่ได้นะครับวัวนอกนำเข้าราคานี้ นะฮะวัวนอกนำเข้าราคานี้ ผม คิดว่านะถ้ามาดูตัวจริงนะเนี่ยถ้าชอบจริงๆเนี่ยพี่เขาคง ต้องช่วยค่าน้ำมูกน้ำมันบ้างล่ะครับนะคงไม่ตึงถึงขนาดว่าไม่ลดสักบาทเลย ผมคิดว่าน่าจะลดได้พี่เขายอมขาดทุนแหละพูดง่ายๆอ่ะนี่ครับลองมาดูครับตัวนี้ วัวนอกนำเข้าเป็นสัตว์แล้ว1รอบนะครับเพศเมีย อายุประมาณ23เดือนใช่ไหมพี่
ประมาณนั้น
ครับผมอายุประมาณ23เดือนส่วนสูงประมาณ145 100ถึง150บวกประมาณนั้น นะฮะตำหนิมีไหม
ไม่มีตำหนิ
รับประกันนะ
รับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิเดี๋ยวผมพยายามจะให้ดูนม พยายามจะให้ดูนมแต่เขาไม่ค่อยนิ่งนะฮะเป็นวัวสาว นะครับ เป็นวัวสาวนะครับนะ นมดูไม่ค่อยชัดพี่น้อง ดูไม่ค่อยชัด นม4เต้า ผมเข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะ นมน่าจะ4เต้าครับ พี่แกบอกว่ารับประกันตำหนินะครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ไหนนะครับพี่ ครับ ครับ
0806350015
ครับผมเนี่ยฮะ วัวนอกนำเข้าขายเท่าทุน ขายเท่าทุนราคาทุนเลย เพราะว่าต้องการ ใช้เงินด่วนเอาไปหมุนธุรกิจเอาไปช่วยซ่อมธุรกิจตรงนั้นตรงนี้ก็เลย จริงๆแล้วใจไม่อยากจะขายเลยใช่ไหมครับ
ยังเสียดายอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> ยังเสียดายอยู่เหมือนกันแต่ว่าจำเป็นนะฮะจำเป็นที่จะต้องปล่อยออกไปอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันครับ ครับพี่น้องครับมาดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ นี่ฮะฟาร์มโลโก้ฟาร์มชัดเจนเลย นะครับเป็นวัวเทา นะครับเป็นวัวเทาครับพี่น้องครับ ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณลูกสองมันก็ประมาณ ผมกะไม่ถูกเหมือนกันนะ
ลูกเขาตัวไหนครับ
ลูกก็ตัวเนี้ย ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่อ๋อโอ้ เนี่ยฮะลูกสวยตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
สมแยกเพศ
ผสมตัวแม่เขานี่ผสมแล้ว
สมแล้วแยกเพศ
แยกเพศด้วย กี่เดือนแล้วครับ
วันที่7ครบ3เดือน
วันที่7ครบ3เดือนนะฮะ ลูก2ในท้องเนาะ
ใช่
ลูก 2ในท้องรับประกันท้อง
ครับ ครับเอาประกันท้อง
รับประกันท้องรับประกันตำหนิ ตำหนิมีไหม
ไม่มีครับตำหนิ
ตำหนิไม่มีนะครับนะ ขีด Z 105นะครับ แล้วก็มีเลข2ที่ขาขวา วัวฟาร์มนี้น่าจะเป็นของ กิติฟาร์ม
ใช่ใช่
อยู่ที่
บ้านค่าย
บ้านค่าย บ้านค่ายบ้านค่ายไหม
บ้านค่ายบ้านค่าย
บ้านค่ายเนาะครับผมครับผมนี่ฮะ ตัวนี้พร้อมลูกเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่300,000
300,000 บาทถ้วน
300,000ถ้วน
พูดไม่ผิดนะ
ฮะ300,000ถ้วนครับ
โอ้โหพี่น้อง ราคาน่าต่อรองมากๆต่อรองได้ไหม
ได้
ต่อรองได้ด้วยตัวนี้อ่ะ โครงสร้าง สูงประมาณ140นะฮะสูงประมาณ140ลำตัวยาวคือจุดเด่นของเขา เนี่ยฮะยาวมาก ลึกด้วยยาวด้วยพี่น้องครับ นี่ฮะ ลึกด้วยยาวด้วย 300,000 บาทพร้อมกับลูกลูกอายุเท่าไหร่พี่
ลูกได้ประมาณ เกือบ5 เดือนแล้วแต่ลูกผมไม่ได้ปล่อยนะ
เอ้าไม่เอา <laughs> เดี๋ยว พี่น้องเข้าใจผิด แค่ขายตัวแม่ติดท้อง
ใช่
อ๋อผมนึกว่าขายพร้อมลูก
ขายตัว
ไม่ใช่ลูกไม่ได้ขาย
ลูกไม่ได้ขาย
<laughs> ขอโทษจริงๆพี่น้องต้องขอโทษจริงๆการสื่อสารผิดพลาดขายเฉพาะตัวนี้ท้องแล้ว
ท้องแล้ว
300,000 บาท รับประกันท้อง
ท้อง
ใส่พ่ออะไรครับ
JDH 917/4
มีใบผสมไหม
มีใบผสม
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านผมก็ลืมผมพลาดเองฮะผม ลืมบอกพี่เขาว่าให้เตรียมใบมาด้วย
สมแยกเพศ
แต่ว่ายืนยันนะ
ยืนยัน
ยืนยันผสมแยกเพศ
แยกเพศ
นะครับใบ อะไรของเขามีครบหมด
มีครบหมด
มีครบหมดครับ อยากให้เข้ามาดูตัวจริงมากๆเลยวัวเฟรมเนี่ยฮะพี่น้อง ดูครับ เต็มกล้องเลยนะฮะท้อง3เดือน ผมไม่อยากกะน้ำหนัก เนี่ย6 ถึง 700 โลได้อันนี้ผมกะด้วยสายตา ส่วนสูงประมาณสัก140นะครับอันนี้ผมก็กะด้วยสายตาท้ายนะหางนี่ลากพื้นดินเลยนี่ฮะ หางลากพื้นดินเลยตำหนิไม่มี นม4เต้า นะครับให้ดูนม4เต้า ดูกล้ามเนื้อท้าย นี่วัวท้อง2นะพี่น้องนะ วัวท้อง2ดูโคนหางครับ ดูโคนหางเลยนะฮะ เป็นวัวเทาพี่น้องครับน่ามาดู น่ามาดูมากๆตัวนี้ เป็นวัวท้อง2อายุก็น่าจะประมาณสัก 3 ถึง 4 ขวบเนาะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะฮะ วัวประมาณนั้นท้อง2รับประกันท้องรับประกันตำหนิ นะครับ แถวนี้ ส่งฟรีไหมราคานี้
ก็ต้องมาคุยกันก็ต้องคุยกันนะ
มาคุยกัน อ่ะมาคุยกันนะครับเรื่องจัดส่งเรื่อง ราคาต่อรองพี่แกบอกว่าอยากจะให้เข้ามาคุยที่ฟาร์ม นะฮะอยากจะให้เข้ามาดูที่ฟาร์มเบอร์โทรอีกทีนึงครับ ครับผม ครับ
0806350015
ครับผม พิกัดที่นี่ บ้านฉาง
ติดรั้วสนามบินอุตภเปา
ติดรั้วสนามบินอู่ตะเภาหรือปักหมุดมาที่วัดคลองทราย
วัดคลองทราย
วัดคลองทราย
อำเภอบ้านฉาง
อำเภอบ้านฉางปักหมุดมาเลยเมื่อกี้ผมก็ปักมานะครับแบบ วันนี้ก็มาแบบด่วนๆเลยเหมือนกันนะโทรคุยกันเสร็จมาเลยผมก็วิ่งมาเลยนี่ฮะ วัวเทาตัวนี้ น่าสนใจนะครับเป็นวัวท้อง นะฮะเป็นวัวท้อง